สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีเมถุนนะครับ และลัคนาเมถุน เนื่องจากนะครับจะเกิดสุริยคราสในวันที่ 14 ธันวาคม 2563 ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างไรกับคนเมถุนบ้างนะครับ เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป โพสต์ไว้ให้แล้วก็สามารถแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังนะครับคำพยากรณ์สุริยคราสนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 ธันวาคม 2563 ซึ่งจะตรงกับวันจันทร์แรม 14 ค่ำเดือนอ้ายนะครับหรือเดือน 1 ในทางจันทรคตินะครับ ไม่ใช่ปฏิทินทั่วไป แล้วก็เกิดขึ้นปีชวดเนาะทีนี้มันมีนัยสำคัญต่างๆ ดังนี้ครับ การที่จะเกิดสุริยคราสเนี่ยเกิดขึ้นเต็มดวงครั้งนี้นะครับ แต่โชคดีตรงที่ว่ามันเกิดในยามกลางคืน คือหมายความว่ามันเกิดในซีกโลกตะวันตกนะครับ ในซีกโลกตะวันออกหรือประเทศไทยเราเนี่ยจะอยู่ในช่วงกลางคืนครับ ก็ถือว่าดีในลักษณะของการไม่โดนแสงคราสนั่นเองนะครับ แต่มันมีนัยสำคัญอื่นๆ เพิ่มเติมดังนี้สุริยคราสนะครับจะเกิดขึ้นในเวลา 13:15 น.ซึ่งจะเป็นเวลา 5 ทุ่ม 15 นะครับ เกิดเต็มดวงในช่วงนั้น และก็จะเกิดอมาวสีก็คือจันทร์ดับนะครับในวันที่เดียวกัน แล้วก็เกิดในเวลา 23:17 น.คือพูดง่ายว่าหลังสุริยคราสเต็มดวง 2 นาทีนะครับ ก็จะเกิดจันทร์ดับด้วยนะครับ ตามมาในเวลา 5 ทุ่ม 17 นั่นเองนะครับ ทีนี้การเกิดสุริยคราสครั้งนี้เกิดที่ราศีพิจิก มีดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ร่วมกันในราศีนะครับ แต่ดาวศุกร์อยู่ไกล แล้วก็จุดเพนอยู่ที่ราศีเมถุน ดังนั้นเนี่ยรอดไปสำหรับคนเมถุนนะครับ แต่ใช่ว่าจะไม่มีผลกระทบนะ เนื่องจากดาวจันทร์จะดับมานะครับ แล้วก็เล็งกับราศีเกิดคุณนะครับ หรือลัคนาเกิดคุณ ดังนั้นเนี่ยผลกระทบก็จะอยู่ที่คู่ตรงกันข้ามด้วยนะครับ แล้วก็โดนผลกระทบกับเรามาบ้างนะครับ ดังนั้นมันโดนทุกราศีแหละพูดง่ายๆนะครับ ในทางวิทยาศาสตร์ หรือในทางดาราศาสตร์นะครับเขาจะเห็นว่าสุริยคราสเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติเขาเรียกว่าสุริยปราคานะครับ สุริยุปราคาเนี่ยก็คือเป็นการเกิดการบังกันของดวงดาวทำให้อาทิตย์จันทร์โลกนะครับบังกันก็เกิดเงาอะไรประมาณนี้ก็คือเรื่องปกตินะครับ เป็นหาดูได้ยากเป็นสิ่งที่มันน่าพิศวงสงสัยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เขาชอบค้นหากัน แต่ในทางเขาเรียกว่าโบราณหรือในทางเขาเรียกว่าโหราศาสตร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ หรือฮวงจุ้ยด้วยเนาะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นหรือมันเกิดขึ้นอาจจะเกิดผลร้ายตามมานะครับเนื่องจากว่า แน่นอนว่ากลางวันกลายเป็นกลางคืนชั่วขณะเนี่ยแม้กระทั่งนก แม้กระทั่งสัตว์ทั้งหลายเนี่ยแตกตื่นกันหมดแล้วคิดว่ามันจะไม่เกิดผลเสียได้อย่างไรถูกไหมครับคือในทางฮวงจุ้ยก็บอกว่า ในยามกลางวันเนี่ยอย่างแรงแต่ว่าอยู่ดีเกิดดับขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นหยินแรงชั่วขณะข้าม ชั่วพริบตาอะไรประมาณนี้ก็กลายเป็นว่า หยินเนี่ยไม่ดีหยินหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บหมายถึงสิ่งร้ายๆจะเกิดขึ้นนะครับภูตผีวิญญาณอะไรต่างๆเนี่ยก็รวมถึงหยินด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นในทางไสยศาสตร์นะแต่หมายถึงว่ามันเกิดอะไรที่มันไม่ดีหรือโชคร้ายอะไรเงี้ยนะครับจะตามมาโชคไม่ดีจะตามมาอะไรเงี้ย ทีนี้ แต่ถามว่า มันเกิดขึ้นอย่างไรกับเราเรามาดูลักษณะเพิ่มเติมเมื่อเวลาที่จับนะครับอยู่ ในการเกิดสุริยคราสครั้งนี้ลัคนาอยู่ที่ราศีกันนะ เป็นเรือนดาวพุธของคุณนะครับก็คือภพพันธุนั่นเองนะครับของตัวคุณดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าไม่เกี่ยวก็ไม่ได้เนาะทีนี้ดาวอังคารตอนนี้ ถอยหลังมาที่ราศีมีนนะครับ แต่ว่าตอนนี้มนหมายถึงในทางโหราศาสตร์แปลว่านิ่งนะครับไม่ให้ผลดีและไม่ให้รับผลเสียก็คือกลางๆเนาะก็เป็นลักษณะที่โอเคอยู่แต่ว่ามันก็ยังให้ผลค่อนข้างจะเสียเนื่องจากว่าเกิดสุริยปราคาเกิดขึ้นหรือเขาเรียกว่าสุริยคราสนั่นแหละนะครับในทาง โหราศาสตร์เนี่ย มันจะเกิดผลขึ้นกับตัวคุณ แน่นอนนะเพราะเนื่องจากว่า ดาวต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้น ดังนี้ ดาวพุธนะครับในระหว่างเนี่ยจะไปเกาะที่ลัคนา ราศีกันเนี่ยอยู่ที่พฤษภนะครับก็คือดาวประจำตัวคุณเนี่ยไปร่วมพฤษภด้วยที่มีดาวราหูอยู่ยังไงมันก็โดนนะเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าดับเล็งที่ดาวตนุรักษ์ของคุณหรือดาวประจำตัวของคุณยังไงก็ต้องเกิดเนาะอะไรประมาณนี้แต่มันจะเกิดในภพเรือนที่เป็น อริด้วยนะ ใช่อริด้วยดังนั้นเนี่ยอริเล็ง มันก็เลยทำให้ผลเสียนะครับเกิดผลเสียต่อตัวคุณดังนั้นจะบอกว่าไม่เกี่ยวก็ไม่ได้เห็นไหมนะครับมันไปปรากฏที่นวางแล้วและดาวอังคารที่มนอยู่เนี่ยดาวอาทิตย์ไปเกาะนวางราศีมีนนะครับเป็นภพวินาศของดวงเมืองและดวงโลกนะ มันก็คือเขาเรียกว่าเราอยู่ในประเทศนี้ในโลกใบนี้ยังไงก็ได้รับผลกระทบมันเป็นลูกคลื่นนะครับต่อกันโดยเฉพาะช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยจะดีเนาะมีการประท้วงชุมนุมกัน ผมจะไม่ขอเอี่ยวในเรื่องจุดนั้นแต่ผมพูดผมเตือนในสิ่งที่ผมเห็นและต้องเตือนด้วยเพราะอะไร ขอเอี่ยวนิดนึงตรงที่ว่า คนที่ไปร่วมอาจจะเกิดผลร้ายตามมาอะไรประมาณนี้เพราะว่าอะไรดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ใน มาจากราศีสิงห์เนาะก็คือพจน์ ปุตตะของดวงเมืองและดวงโลกหมายถึงเด็กบุตรบริวารดังนั้นเนี่ยบุตรบริวารของคนที่อยู่ภายใต้ประเทศไทยเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังถ้ามีเหตุชุมนุมแบบนี้อาจเกิดผลเสียขึ้นมานะเพราะอยู่ในภพวินาศหมายถึงการสิ้นสุดการพังทลายและการแตกสลาย และดาวอาทิตย์ดันไปเกิดสุริยคราสนะครับดับอยู่ที่ภพมรณะของดวงเมืองและดวงโลกแปลว่า ต้องมีความสูญเสีย และเหตุการณ์ค่อนข้างรุนแรงเพราะมันอยู่ในภพวินาศด้วยนะครับไปเกาะภพวินาศของดวงเมืองและดาวอาทิตย์ขอโทษนะครับอาทิตย์อังคารเนี่ยเป็นคู่อุบัติเหตุและเป็นคู่ที่ขัดศัตรูขัดกันร้ายแรงในทางโหราศาสตร์ด้วยหมายถึงเลือดตกอย่างออกนะครับในภพวินาศด้วยและดาวอังคารปีนี้ดันได้โลกาวินาศอีกต่างหากเห็นไหมครับเยอะแยะมากมายดาวอาทิตย์เนี่ยเกาะที่28องศา38ลิบดานะครับเกาะที่นวังขาดอีกต่างหากนะครับที่ราศีพิจิกรวมถึงราศีมีนด้วยแล้วก็ ไม่พอนะ เรวดีฤกษ์เกาะพิษสุนัขด้วยนะครับพิษสุนัขในที่นี้หมายถึง ภัยที่มาจากถนนหนทางหรือทางบกนะครับดังนั้นเนี่ยรวมคำพยากรณ์ที่ร้ายต่างๆเนี่ยมาอยู่ในครั้งนี้หมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ต่อให้ไม่เกิดขึ้นกับเราก็ระวังบุตรบริวารนะครับบุตรหลานของเราเนี่ย จะเกิดเพศภัยได้ดังนั้นเนี่ยใครที่คือมันเกิดในช่วง5 ทุ่มเนาะคือบางคนนอนไปแล้วก็จบใครที่นอนในช่วงนี้คือจบเลยไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ไม่มีภัยอะไรนะครับ แต่คนที่ออกในยามเวลากลางคืนหรือยามวิกาลเนี่ย ระวังผลเสียจะตามมาโดยเฉพาะบุตรหลานบริวารด้วยเนาะ ถึงไม่ใช่ตัวเราแต่ก็เป็นบุตรหลานบริวารเราเมื่อเกิดภัยเกิดผลเสียเนี่ยมันก็ย่อมเกิดผลถึงเราได้ถูกไหมครับ เกิดสูญเสียได้อะไรประมาณนี้ ดังนั้นก็จะเตือนมาอย่างนี้นะครับอย่างเช่น การเหตุประท้วงชุมนุมอะไรพวกนี้นะครับก็ระวังตรงจุดนี้เพราะดาวประจำของราศีเมษก็คือดาวอังคารเนี่ยถอยหลังนะครับก็คือมนอยู่ก็เกิดผลร้ายได้ด้วยนะครับเพราะมันเป็นคู่ อันตรายคู่ที่เกิดการสูญเสียและอยู่ในภพเสียแบบนี้ด้วยนะครับดึงภพเสียมาทั้งสองเลยทั้งมรณะทั้งวินาศด้วยนะครับแล้วมัน ดาวจันทร์ก็ดับด้วยเล็งราศีเกิดลัคนาเกิดเนี่ยทุกอย่างมันมารุมมาตุ้มกันหมดเลยนะครับที่ราศีเมถุนถึงจะเป็นจุดเพนรอดสำหรับเราแต่บางทีมันไปเกิดเหตุเพศภัยที่ลูกหลานเราก็ได้ดังนั้นเนี่ยในทางโหราโบราณเนี่ยเขาระวังหน้าหลัง7หมายถึงว่าหน้า7หลัง7นะครับของวันที่14ธันวาคมแต่ผมว่า ถ้าหน้าหลังเนี่ยรวมกันครึ่งเดือนเลยนะก็เลยกลายว่ามันมากไปก็งั้นเอาแบบสโคปกว้าง แคบๆลงมาหน่อยนะครับก็คือ ระวังตั้งแต่วันที่10ธันวาจนถึง20ธันวาประมาณนี้นะครับก็คือหน้าหลัง หน้า3หลัง3อะไรประมาณนี้โดยสโคปนะ ทีนี้ ใครที่นอนอยู่บ้านปกติก็จบไปแต่ ใครมีลูกมีหลานก็บอกว่ากำชับนะให้กลับบ้านถึงบ้านนะ4 ทุ่มนะลูกอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่าให้เกิน4 ทุ่มหลังจากที่ถึงบ้านนะไม่ใช่กลับ4 ทุ่มนะแต่หมายถึงว่า กลับบ้านถึง4 ทุ่มอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่รอดปลอดภัยได้เพราะดาวอังคารวนในที่นี้วนแปลว่าหยุดนิ่งคือ คนที่นอนก็คือการหยุดนิ่งก็คือไม่ทำกิจกรรมคนที่อยู่ในบ้านก็จะไม่รับผลมาเล่นโซเชียลมาทำอะไรอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับที่ถ้าบางคนบอกว่าอุ๊ยกลับบ้านเร็วเบื่ออะไรประมาณนี้ ก็แชทเล่นอะไรอะไรกันก็ว่าไปนะครับจะเล่น Facebook ไลน์อะไรก็ว่าไปก็ถือว่า เป็นการแก้ในตัวเนาะดังนั้นเนี่ยใครที่อยู่นิ่งใครที่อยู่ในบ้านก็จะถือว่าอยู่รอดปลอดภัยเนาะแต่ถ้าใครที่อยู่ในยามวิกาลอยู่เคหสถานในที่ต่างๆหรือต้องออกไปทำธุระเนี่ยระวังให้ดีนะครับ อย่าเดินทางใน สิ่งที่มันเสี่ยงอันตรายนะครับพยายามอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วอย่ารีบทำอะไรค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับแล้วจะเกิดผลที่ดีหรือไม่เกิดอันตรายได้หรืออาจจะเกิดแต่ผลลัพธ์จะไม่รุนแรงอะไรประมาณนี้เนาะมันก็อยู่ที่สติเพราะดาวพุธเนี่ยลัคนาอยู่ที่ดาวพุธเนาะก็คือราศีกันและตัวคุณเองเนี่ยเป็นดาวพุธด้วยนะครับ ไปอยู่ในราหูเนี่ยนะครับก็คือใช้อารมณ์ต้องระวังตรงจุดนี้นะครับและอยู่ในภพวินาศด้วยนะของตัวคุณดังนั้นเนี่ยภัยต่างๆเนี่ยมันมาจาก ที่เราคาดไม่ถึงอะไรประมาณนี้เพราะดาวราหูมันก็บังตาเนาะก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าดาวราหูเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยู่ข้างหลังเราแล้วมันมองไม่เห็นมันสลัวสลัวเราอาจจะเห็นไม่ชัดเจนดังนั้นเนี่ย มีสติทุกครั้งก่อนทำอะไรนะครับก็บอกไปแล้ว10 ธันวาจนถึง20 ธันวานะครับและเวลาเกิดคือ5 ทุ่มกว่าเนี่ยนะครับก็ระมัดระวัง ให้อยู่ในบ้านก่อนเวลานั้นก็จบนะครับก็มีวิธีแก้ให้แล้วนะครับยังไงก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงไปอะไรเงี้ยด้วยก็ได้นะครับจะได้เพิ่มแสงสว่างเปิดไฟที่บ้านให้สว่างนะครับอย่าทำบ้านให้มืดให้ทึมอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าแก้ไขได้ด้วยนะครับในตัวเพราะดาวจันทร์จะดับเนาะก็ถือว่า เป็น คืนดับนะครับอะไรเงี้ยแรม14ค่ำ15ค่ำเนี่ยนะครับเป็นช่วงจันทร์ดับพอดีก็เปิดบ้านให้สว่างไว้อะไรเงี้ยก็สามารถแก้ได้ในตัวแก้ฮวงจุ้ยนะครับก็ถือว่าทำให้ไล่หยินไปนะครับจะได้มีอย่างเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับยังไงก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้สามารถสังเกต กดกระดิ่งนะครับขอโทษกดกระดิ่งนะครับติดตามคำพยากรณ์ในรายเดือนและก็ครั้งต่อไปได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ